มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 มหกรรมแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย วันที่ 25 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายศุภชัย ใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 มหกรรมแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมของนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-27 เมษายน 2568 โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และรองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหาร คณะกรรมการดำเนินโครงการ อาจารย์ผู้แทนศูนย์ นักเรียนโครงการวมว.และแขกผู้มีเกียรติ และนางสาววราภรณ์รุ่งตระการ รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักเรียนในโครงการวมว.ทั้ง 16 มหาวิทยาลัย 19 โรงเรียน และนักเรียนนานาชาติ จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ และโรงเรียนมัธยมในต่างประเทศ พร้อมครูและนักเรียนต่างชาติจากญี่ปุ่น และสปป.ลาว เข้าร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของนักเรียนในโครงการวมว.ทั้ง 16 มหาวิทยาลัย 19 โรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เพิ่มพูนประสบการณ์ รับฟังคำแนะนำตลอดจนข้อคิดเห็นต่างๆ ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์จากนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยและอาจารย์ในสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้อง และเพื่อเป็นเวทีในการคัดเลือกโครงงานวิทยาศาสตร์ ในการเข้าประกวดระดับนานาชาติ การจัดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งนี้มีกิจกรรมหลากหลายอาทิ การนำเสนอโครงงาน 379 โครงงาน ทั้งแบบบรรยายและแบบโปสเตอร์ เวทีพิเศษเพื่อส่งเสริมการต่อยอดผลงานจากโครงงานสู่เชิงพาณิชย์ การบรรยายพิเศษโดยนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศที่มีผลงานโดดเด่น เพื่อเสริมสร้างมุมมองด้านวิชาการ และการทำวิจัย โปสเตอร์ Popular Vote เพื่อส่งเสริมการวิพากษ์ผลงานอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมทัศนศึกษาสำหรับครูนักเรียน และผู้บริหารต่างชาติ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ รางวัลพิเศษกว่า 50 รางวัล จาก 12 หน่วยงานวิชาการชั้นนำ รวมถึงรางวัลโครงงานจากความสงสัยใคร่รู้ และรางวัลนักเรียนผู้มีส่วนร่วมเข้าชมโครงงานสูงสุดสำหรับนักเรียนผู้เข้าชมโครงงานมากที่สุด
การจัดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 นะครับวัตถุประสงค์ก็คือให้นักเรียนในโครงการวมวนะครับได้มานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ร่วมกันนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของนักเรียนโครงการวมวทั่วประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีนักเรียนในโครงการวมวทั้งหมด 30 ห้องเรียนนะครับจาก 16 มหาวิทยาลัย 19 คู่ศูนย์นะครับก็คือรวมแล้ว 300 คนนะครับการนำเสนอโครงงานจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือการนำเสนอโครงงานรูปแบบบรรยาย หรือที่เราเรียกว่า oral presentation นะครับและก็การนำเสนอโครงงานรูปแบบโปสเตอร์นะครับผมมี 2 รูปแบบครับผมอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของเรานะครับก็คือนักเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มทำโครงงานตั้งแต่ม.4 นะครับก็คือคิดหัวข้อโครงงานหรือว่างานวิจัยด้วยตนเองนะครับม.4 แล้วก็ค่อยทำมาเรื่อยๆลองถูกลองผิดนะครับตามทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเขาจะต้องมาสื่อสารความรู้ที่เขาได้จากการศึกษาสืบค้นและก็การวิจัยนะครับก็อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 ครับ